นะ สาธุชนทั้งหลาย คำว่า สาธุชน ก็คงหมายถึงคนดี ก็เพราะเป็นคนดีแล้ว เราจึงได้มากันที่นี่ อันดับแรกก็ได้สร้างบุญกุศล จิตใจเนี่ยสำคัญ เมื่อเจตนาเกิดขึ้นเมื่อไร ก็เป็นบุญเมื่อนั้น เหมือนกันกับ หญิงคนหนึ่ง ที่ประเทศศรีลังกา นานมาแล้ว เธอมีศรัทธา ที่จะไปไหว้ พระเจดีย์ เมื่อมีศรัทธาแล้ว เธอก็พยายามที่จะสละการงานต่างๆแล้วก็เดินไป ในขณะที่เดินไปนั้น เธอก็คิดในใจว่า ข้าพเจ้าจะไหว้พระเจดีย์นี้ ไปถึงระหว่างทางก็ได้ไปเห็นดอกบัวขม ดอกบัวขมนี่มันจะสีเหลือง ก็สมควรที่จะเอาไปไหว้พระเจดีย์ จึงได้แวะ ไปที่ พุ่มไม้ แล้วก็ไปเก็บดอกบัวขม ก็ไปเหยียบเอางูเห่าเข้า งูเห่ามันเลยกัดตาย ยังไม่ได้ไปถึงพระเจดีย์ แต่ในคัมภีร์ได้แสดงไว้ว่า เมื่อเธอตายไปแล้ว แต่ก็ไปสวรรค์ไปได้วิมานที่มีความสวยงามดุจเจ้าบัวคม เป็นว่าวิมานทองนั่นเอง เพราะฉะนั้น เจตนานี่จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเจตนาและดีแล้ว มันก็เกิดเป็นบุญทุกก้าวย่าง ทุกเวลา ที่เรามาบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่เรายังไม่ทันได้ บำเพ็ญกุศล เราก็ได้บุญมาแล้ว บุญนั่นเป็นสิ่งหนึ่ง ที่พวกเรา จะต้องเข้าใจว่าทำไมเราจะต้องทำบุญ การทำบุญนั้น เพื่อต้องการที่จะ พัฒนา คือพัฒนาตัวเราเองเนี่ยให้สูงขึ้น ถ้าเราไม่ทำบุญแล้วมีแต่บาป ก็เรียกว่า ข่มเหงตัวเองให้ตกต่ำหมายความว่าต่ำลงไปจนกระทั่งถึงปุถุชนคนหนาไปด้วยอาสวะกิเลสอะไรเหล่านี้ แต่ถ้าหากว่าเป็นบุญแล้วเป็นการพัฒนาตัวของบุคคลผู้นั้น อาจจะสวรรค์เนี่ยท่านแสดงว่ามีอยู่6ชั้น จาตุมหาราช จาตุมหาราชแล้วก็ ยามา แล้วก็ ดาวดึงส์ แล้วก็ดุสิตแล้วก็นิมมานรดีและก็ปรินิมิสาวดี สำหรับ สวรรค์นั้นมีอยู่6ชั้น แล้วก็ มีพรหมอีก16ชั้น ไปตั้งแต่ พรหมปริสัชชา ไปจนกระทั่งถึงอากานิฏฐพรหม อันนี้เป็นแนวทางของการพัฒนา เหมือนกันกับมนุษย์เรากับสัตว์เนี่ยต่างกัน สัตว์เดรัจฉาน จะเป็นช้างม้าโคกระบือ หมูหมากาไก่ ลิงข้างบางชะนี อะไรก็แล้วแต่ มันเคยเป็นมาอย่างไร มันก็เป็นอย่างนั้นของมันมาโดยตลอด มัน ไม่นุ่งผ้ามันก็ไม่นุ่งผ้า มันพูดไม่ได้มันก็พูดไม่ได้ มันไม่มีการพัฒนาเราดูแต่วัวควาย ที่ มันเกิดขึ้นมาเป็นพันปี ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นปี มันก็แก้ผ้าอยู่อย่างนั้นมันก็ไถนาอยู่อย่างนั้น เขาก็ใช้แรงงานมันอยู่อย่างนั้น มันไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาให้ก้าวหน้า แต่ส่วนมนุษย์เนี่ย ได้ก้าวหน้าขึ้นมาอย่างมากมายเช่น แต่ก่อน ไม่นุ่งผ้าเหมือนกันมนุษย์เนี่ย ก็ไม่รู้จัก เพราะว่า สติสัมปชัญญะหรือเรียกว่าปัญญายังไม่กว้างขวาง แต่เมื่อเขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะพัฒนาโดยการนุ่งใบไม้ นี่เริ่มมีสติปัญญาแล้ว แล้วก็จากใบไม้ก็มาเป็นเยื่อไม้แล้วก็มาเป็นผ้าผ่อนท่อนสบาย ที่สีสันวรรณะแตกต่างกันไปมี สันฐานงดงามมากยิ่งขึ้น นี่คือการพัฒนาของมนุษย์ แต่ก่อนเวลาจะสื่อสาร ก็เดินหนังสือบ้างเดินไปบอกกันบ้าง อย่างเก่งก็ขึ้นม้าไป อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่มนุษย์ก็ได้พัฒนามาเป็นโทรศัพท์ มาเป็นโทรทัศน์ มาเป็นวิทยุ แล้วก็อยู่ที่แคนาดา โยมอยู่ที่ ประเทศไทย หลวงพ่ออยู่ที่ประเทศแคนาดา มีเรื่องอะไรที่วัดธรรมมงคล ไม่ถึง5 นาทีหลวงพ่อล่วงรู้หมดแล้วเพราะว่าโทรศัพท์ไป นี่คือความพัฒนาของมนุษย์ นอกเหนือจากนั้น ก็พัฒนาที่อยู่ที่อาศัย แต่ก่อนก็อยู่กัน ขุดโลงอยู่ใต้ดิน เหมือนกันกับ สัตว์ต่างๆแล้ว อยู่ในถ้ำบ้าง แต่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนามาเป็นบ้าน บ้านเป็นราคา10,000บ้าง100,000บ้าง ล้านหนึ่งบ้างกว่าล้านบ้าง เป็นคฤหาสน์บ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ มนุษย์ได้พัฒนามา ยุกยาต่างๆแต่ก่อนก็ใช้รากไม้ ใบไม้เป็นยา เดี๋ยวนี้ก็ใช้ยาต่างๆแก้ไข้แก้ โรคต่างๆได้โดยฉับพลัน ทำไม มนุษย์จึงได้มีปัญญาพัฒนาตัวเองถึงขั้นนั้น ก็เพราะว่า มนุษย์นี่มีจิตใจที่สูงกว่าสัตว์ มานะแปลว่าใจอุตระ แปลว่าประเสริฐจริง ก็ผสมเข้ากันจากมนะก็เป็นมนุษย์ มานะอุตระก็เป็นมนุษย์เราเรียกกันว่ามนุษย์ มนุษย์คือจิตใจที่สูงส่ง เมื่อจิตใจสูงส่งแล้วการที่จะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ได้มาเป็นมนุษย์ซะก่อน ก็มาเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นพระพรหมมาเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ เป็นพระเทวดาชั้นสวรรค์ก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ จะต้องมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น มนุษย์จึงมี ความ สำคัญอย่างยิ่งที่จะได้รับการพัฒนาต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนั้นการตรัสรู้พระพุทธเจ้าก็เกิดขึ้นมาในโลก พระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาด้วยอะไร เราลองคิดดูว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนเราธรรมดานี่เอง ก็มีพระมเหสีมีโอรส แล้วก็มีปราสาทราชวังเป็นกษัตริย์ อย่างนี้แล้วก็เป็นตัวตนเป็นบุคคลเราเขา เหมือนกันกับเรา ไม่ได้มีอะไรผิด แต่ว่าทำไมจึงเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าเพราะความตรัสรู้ที่ใจของพระองค์นั้น ได้พัฒนาขึ้น จาก ปุถุชน มาสู่กัลยาณชน จากกัลยาณชน มาสู่อริยชน จากอริยชนมาสู่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้คือการพัฒนาดวงจิต ให้จิตเนี่ยประเสริฐเมื่อจิตประเสริฐทำไมจึงประเสริฐ เพราะว่าคนเรานั้นมีกิเลส คือราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลง มีอยู่ในจิตใจ เมื่อมีอยู่ในจิตใจก็เรียกว่าปุถุชน เมื่อมีกิเลสอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีกิเลส เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า ก่อนแต่จะมาตรัสรู้พระองค์ก็มีกิเลสเหมือนกันกับพวกเรานี่เอง แต่ในเมื่อพระองค์มาทำสมาธิแล้วเจริญวิปัสสนา ก็ กำจัดกิเลสเหล่านี้ออกไปหมดเกลี้ยง จึงเรียกว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่ใจ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต่างคนต่าง มีใจด้วยกันนะทุกคนก็มีใจ เรียกว่าใจประเสริฐมีใจอยู่แล้วเมื่อมีใจอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำความดีให้กับใจ สิ่งใดที่เป็นความดีเราก็ทำให้กับใจทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อที่จะให้ ใจของเราเนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้น จากปุถุชนให้มาเป็นกัลยาณชนซะก่อน เมื่อมาเป็นกัลยาณชนแล้วอริยชนก็หนีไปไม่พ้นก็จะต้องเป็นขึ้นมาได้วันใดวันหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น นางวิสาขา เธอมีทั้งรูปสวยรวยทรัพย์ นับไม่ถ้วน เงินทองมากมายก่ายกองเขานับร้อยโกดพันโกดหมื่นโกดแสนโกด แต่ว่านางวิสาขามีมากกว่านั้นคือนับไม่ถ้วนแต่แล้วมันมากเกินไป ก็เรียกว่ารวยทั้งรูปสวยด้วยรวยทรัพย์ด้วยทั้งมีสามีด้วย แต่อย่างนี้แต่ทำไมนางวิสาขาจึงมาปฏิบัติพระพุทธเจ้าได้ เพราะนางวิสาขาได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ได้เป็นพระอริยบุคคลแล้ว แล้วก็ได้เสียสละสร้างทั้งวัด ถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระสงฆ์วันละ1,000 องค์นี่เป็นประจำนอกจากนั้นครั้งละหมื่นครั้งละแสน นางวิสาขาไม่ได้หวั่นไหวอะไร เงินทองเหลือล้นพ้นประมาณ แล้วก็สร้างความดีความดีนั้นก็ปรากฏขึ้นเป็นเกียรติยศเกียรติศักดิ์ในปัจจุบันในโลกแล้วก็ยังเป็นความดีที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาในจิตใจของเราด้วย เพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ที่เราบริจาคทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบริจาค คือการสร้างความดีก็คือการสร้างบุญ ก็การสร้างบุญก็คือการสร้างที่ให้เกิดการพัฒนา เมื่อบุญมากเข้าบุญเต็มเปี่ยมก็เรียกว่าวาสนาบารมี บุญเต็มเปี่ยม พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ชาติสุดท้ายพระองค์ทำอะไรที่เกิดเป็นพระเวสสันดร เราพากัน แต่ก่อนครั้งโบราณโบราณมา เรา มีการเทศพระเวสสันดร แล้วก็ทางภาคอีสานเขาเรียกว่าเอาบุญพระเวส ก็พระเวสก็คือพระเวสสันดรนั่นแหละ แล้วก็ พระเวสสันดรทำอะไรบริจาคทาน บริจาคทานจนเงินหมดท้องพระคลังถูกไล่ ไปอยู่เขาวงกตเขามาขอลูกก็ให้เขามาขอภรรยาก็ให้ เรียกว่าให้หมดบริจาค เมื่อบริจาคแล้วความดีก็ได้ส่งผลให้พระองค์มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเองเนี่ยทุกคนเนี่ยเราก็ต้องการอยากจะสำเร็จ สำเร็จแน่นอนถ้าหากว่าเราเข้าหนทางแล้ว เหมือนกันกับเรา จะเดินทางจากกรุงเทพไปโคราช เราเข้าทางถนนที่จะไปโคราชต้นทางเราเข้าได้แล้ว เรามุ่งหน้าตามทางที่จะไปโคราช มันก็ถึงไม่วันใดวันหนึ่งเวลาใดเวลาหนึ่งก็ถึงโคราชเพราะว่าเข้าหนทางแล้วเหมือนกันกับเรา พากันเข้ามาสร้างบุญแล้วเข้ามาพัฒนา บุญจะพัฒนาตัวมันเองคือหมายความว่าเราไม่ต้องทำอะไรหรอกเราทำแต่บุญ แล้วก็ในที่สุดเราก็ทำสมาธิ สมาธิเป็นเรื่องของการทำด้านจิตใจ เพราะพระพุทธเจ้าจะได้สำเร็จเป็นพระ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไปนั่งสมาธิอยู่ใต้โคนต้นโพ พระองค์ไปนั่งสมาธิอยู่ใต้โคนต้นโพได้ตรัสรู้ นี่คือ ความเป็นมาของพระพุทธเจ้าได้สร้างความดีเราก็พากันสร้างความดีคือบุญ ด้วยเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บุญ ปุญญานิวรโรกัสมิงปฏิฐาโหติปานินัง บุญเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าสวัสดี